คำเตือน ช่องนี้อาจมีนิยายที่ซ้ำกับช่องอื่นเพราะผมจะทำนิยายที่ชอบ นิยายผมแปลเองตรวจสอบและแก้ไขเพื่อให้นิยายฟังง่ายขึ้น และอาจมีบางคำที่ทำให้สับสน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 81 ไปข้างหน้าเราอยู่ข้างหลังคุณ ความแข็งแกร่งของเขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ความคิดเดียวกันแอร์วบเข้ามาในจิตใจของทุกคนทำให้เกิดความตกใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขา ลมหายใจที่รอยระบายออกมาในขณะนี้อยู่ไกลเกินจินตนาการ แต่เมื่อพวกเขาเห็นใบหน้าที่น่าสยดสยองของรอยเหมือนปีศาจ พวกเขาก็รู้สึกถึงอารมณ์เปรี้ยวในใจ วิธีแบบนี้จะทลายขีดจำกัดของร่างกาย ประมาณว่ารอยกำลังทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดอย่างที่คนอื่นคาดไม่ถึง ผิวหนังทั้งหมดในร่างกายมีสีแดงเหมือนเพลิงไหม้จากเปลวไฟ เส้นเลือดและหลอดเลือดที่ยกขึ้นสามารถมองเห็นเลือดที่ไหลเวียนอยู่ภายในได้อย่างชัดเจน เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าร่างกายของรอยจะย่ำแย่เพียงใดในเวลานี้ ไปเลย ก่อนที่ทุกคนจะโต้ตอบเสียงแหบแห้งของรอยก็ออกมา ไป บูม ในขณะที่โลกระเบิดเป็นคลื่นหลุมขนาดใหญ่ที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นที่เท้าของเขา และร่างของเขาถูกห่อหุ้มด้วยคลื่นลมสีน้ำเงินที่รุนแรงและพุ่งออกไปเหมือนเสือโคร่ง ตามเขาไปเร็วเข้า ในเวลานี้ดวงตาพล่าของโกสสไปเดอร์และเขาก็กระซิบ ปกป้องรอย คนอื่นๆตกตะลึงและจากนั้นก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่ารอยหมายถึงอะไรในคำพูดเมื่อกี้ ดังนั้นพวกเขาจึงตามไปในทันที จุด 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 ดวงตาไม่แยแสและบ้า จิตสังหารที่พุ่งพล่านและบ้าคลั่ง หมัดอันทรงพลังได้พัดผ่านเปลวไฟแห่งสงครามและดินปืน และทะลวงเข้าไปในกลุ่มโจรสลัดในชั่วพริบตา กำลังจะมาถึงเขาเป็นโจรสลัดหัวล้านที่มีรูปร่างเหมือนยักษ์ตัวเล็กๆ ร่างใหญ่โตกว่า3 เมตรยืนอยู่ตรงนั้นราวกับเนินเขาท่ามกลางฝูงชน ในมือของเขากำลังโบกค้อนยังสีดำ ทุกครั้งที่โจมตีดูเหมือนพื้นดินจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทุบหลุมลึกทีละหลุม มารีนที่พยายามจะควบสองทีมีคนอย่างน้อย10 คนที่ไม่สามารถต้านทานพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเขาได้ แอร์และมันก็ถูกทำลายลงในซอสเนื้ออย่างกระทันหัน 5555 พวกนาวิกโยธินที่น่าสงสารไร้ประโยชน์จริงๆ โจรสลัดหัวล้านกระแทกนาวิกโยธินหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาอีกครั้งจนเข้าครึ่งร่างกาย เนื้อและเลือดปลิวต่อหน้าเขาปกคลุมร่างกายท่อนบนที่เปลือยเปล่าของเขา แต่มันทำให้เขายิ้มอย่างภาคภูมิใจ ณ ขณะนี้ เมื่อโลหิตหลั่งไหลทั่วท้องฟ้า แสงสีน้ำเงินพราวๆอย่างต่อเนื่องขยายไปข้างหน้าเขาด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ เมื่อเขาตกตะลึง เขาเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่ไม่แยแสและอาฆาต ไปให้พ้น เด็กทะเล โจรสลัดผู้นี้สมควรที่จะได้เป็นหัวกะทิของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหา และชายที่แข็งแกร่งปะปนกันในนิวเวิลด์การตอบสนองก็เร็วมากเช่นกัน ค้อนขนาดใหญ่ในมือของเขาถูกเหวี่ยงใส่หัวของรอยอย่างแรง อย่างที่คุณจินตนาการได้ ถ้าค้อนนี้โดนรอยจะระเบิดทันทีเหมือนแตงโม ณ ตอนนี้ รอยยิ้มอย่างเย็นชา ร่างที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกลางอากาศสัมผัสความว่างเปล่าเบาๆ ระลอกคลื่นในอากาศใต้ฝ่าเท้าในสายตาที่น่าตกใจของผู้คนนับไม่ถ้วน ร่างนั้นลอยเหมือนแคทกิ้นเพื่อหลีกเลี่ยงค้อนมรณะ เท่มาก พลเรือโทนาวิกโยธินสังเกตเห็นสถานการณ์ที่น่าประหลาดใจโดยธรรมชาติที่นี่ และอดไม่ได้ที่จะระเบิดออกมาด้วยความประหลาดใจ นี่คือเทคนิคโซลและกายากระดาษที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว แน่นอน สิ่งที่พลเรือโทคนนี้ไม่รู้คือ หลังจากที่รอยเปิดประตูที่ 4 ของประตู 8 ด่าน พลังระเบิดและความเร็วของร่างกายของเขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและอยู่ในอากาศในช่วงเวลาสั้นๆ แต่สิ่งนี้ไม่มีความสำคัญอีกต่อไป เพราะหมัดของรอยอย่างกับอุกกาบาต บูม หัวของโจรสลัดหัวล้านคนนั้นก็ระเบิดอย่างกระทันหัน หยาดโลหิตหลั่งไหลลงดูเหมือนน่าตกตะลึงในสนามรบที่โกลาหล มันจบแล้ว รอยชกและร่างของโจรสลัดล้มลงกับพื้น ใบหน้าของเขาหอบเล็กน้อย ความแข็งแกร่งของโจรสลัดอย่างน้อยก็ถึงระดับซูเปอร์โนวาทั่วไป หากไม่ใช่สำหรับเขาที่จะต่อสู้เป็นเวลานานและใช้กำลังกายจำนวนมาก ประกอบกับการโจมตีอย่างกระทันหันของรอยในสนามรบที่วุ่นวาย เขาจะไม่สามารถฆ่าเขาด้วยการชกเพียงครั้งเดียวได้อย่างง่ายดาย เป็นเช่นนี้รอยยังแสดงพลังเต็มที่และลมหายใจของเขาก็ไม่ค่อยคงที่ แต่วิธีนี้ โจรสลัดรอบๆหงุดหงิดทันทีและพวกมันก็พุ่งเข้าหารอยเป็นสองเท่าเหมือนกระแสน้ำ ด้วยอาวุธในมือพวกเขาตัดจากซ้ายขวาและหลังของรอย เกงอ เกงอ เสียงดังกราว จู่ๆร่างบางก็ปรากฏขึ้นข้างหลังรอย สกัดกั้นการโจมตีของโจรสลัด พวกแกลอบโจมตีหัวหน้าของเราได้เหรอ ทางด้านซ้ายสามโมเกอร์ซึ่งเต็มไปด้วยควันขาวพูดอย่างเคร่งขรึม รอยคุณเป็นคนบ้าจริงๆแต่ฉันชอบมัน ทางขวามือโกสสไปเดอร์ที่ถือดาบป้องกันโจรสลัดด้วยมือทั้งสองเยาะเย้ย ด้านหลังตัวตุ่นถือดาบขนาดใหญ่ยิ้มและพูดว่า เราทุกคนเข้าใจ ไปข้างหน้าอย่าหันหลังกลับปล่อยให้ชีวิตของคุณเป็นของเรา คุณตายไม่ได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเรา ในเวลาเดียวกัน นักศึกษาคนอื่นๆได้ล้อมรอยทันทีด้วยค่ายป้องกันที่มีมาตรฐานสูง โดยปกป้องรอยไว้ตรงกลางอย่างต่อเนื่อง หน้าตาของพวกเขาดูมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างที่สุด ตอนที่ 82 นักเรียนทหารส่องแสง ลงตัวพอดี ในขณะนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้กำดาบแน่น ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความชื่นชมและความคลั่งไคล้ มองดูแผ่นหลังบางหลังบางที่เดือดพล่านด้วยออร่าสีฟ้าดวงตาของเขาเป็นสีแดง เพราะพวกเขาเข้าใจความมุ่งมั่นและจิตสำนึกที่กล้าหาญที่มีอยู่ในวลีของรอยว่าปกป้องเขา ใช่ รอยอยากเป็นหอกที่แหลมคมวิ่งไปด้านหน้าและนำพวกเขาไปสู่การต่อสู้ ด้วยพลังต่อสู้ของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีความรู้ทางการทหารมากกว่าพวกโจรสลัด พวกเขาก็ต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำด้านจำนวนและพลังการต่อสู้อย่างมาก เป็นไปไม่ได้ที่นักเรียนน้องใหม่กลุ่มนี้จะถูกล้อมโดยโจรสลัดนับไม่ถ้วน มีทางเดียวเท่านั้นคือต้องก้าวไปข้างหน้า บุกทะลวงและโจมตีอย่างต่อเนื่อง โดยมีรอยเป็นหอกของค่ายต่อสู้ทีละคนทีละคนและทีละคนบอสตัวเล็กของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหา ถูกฆ่าตายและขวัญกำลังใจของเหล่าโจรสลัดก็พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง เพื่อที่จะปรับปรุงความน่าจะเป็นในการเอาชีวิตรอดของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้น ในบรรดานาวิกโยธินทั้งหมดที่นี่ มีเพียงรอยที่เปิดประตูที่ 4 ของประตู 8 ด่านเท่านั้นที่มีความสามารถในการฆ่า แต่มีข้อกำหนดเบื้องต้นอย่างหนึ่งคือ ในกระบวนการขององค์การโจมตีและการสังหารที่บ้าคลั่งเช่นนี้ จะมีช่องว่างและข้อบกพร่องที่เด่นชัดอยู่เบื้องหลังเขา เช่นเดียวกับการฆ่าโจรสลัดยักษ์ตัวน้อยในตอนนี้ รอยต้องการสหายและหุ้นส่วนของเขาเพื่อปกปิดเขาหลังจากการโจมตีเต็มรูปแบบ นี่คือสนามรบ มันไม่ใช่การต่อสู้คนเดียว ไม่ว่าประตู 8 ด่านจะเร็วแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้รับบาดเจ็บภายใต้การล้อมและโจมตีของโจรสลัดจำนวนมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสถาบันการทหารอื่นๆยินดีที่จะติดตามรอยไปจนจบ เขาไปได้ ด้วยความเร็วและพลังระเบิดที่เขามีในตอนนี้ เขาสามารถละทิ้งนักเรียนนายร้อยได้ที่นี่ หลบหนีจากการนองเลือดนี้ด้วยตัวเอง แต่เขาไม่ได้ทำ ถ้าอยากปกป้องฉันก็ต้องทำงานให้หนัก รอยได้ยินเสียงที่แน่วแน่ของผู้คน และรอยยิ้มที่ชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เมื่อเขาพูดอย่างนั้นเขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆและร่างของเขาก็กลายเป็นแสงสีฟ้าอีกครั้งเพื่อฆ่าหัวหน้าทีมโจรสลัดอีกคนที่อยู่ห่างออกไป10 เมตร คนอื่นๆยิ้มให้ค่ายป้องกันตามทัน แต่อันที่จริงสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ตอนนี้คือรอยเด็กหนุ่มผู้ไม่ลังเลใจนั้น มันได้กลายเป็นความรุ่งโรจน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและการเดินทางในอาชีพทหารในอนาคตอย่างสมบูรณ์ มีเพียงความคิดเดียวในใจตอนนี้ทำตามขั้นตอนของเขาตราบใดที่คุณตามเขาเราจะชนะค่ะเพื่อความยุติธรรม จุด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  การต่อสู้อันดุเดือดที่โหดร้ายได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนศพในสนามรบของสถาบันการทหารยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและคราบเลือดทุกหนทุกแห่งทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทางการศึกษาที่สงบสุขและกลมกลืนกันอย่างที่คาดไม่ถึงกลายเป็นนรกของมนุษย์โดยสมบูรณ์ มีเสียงกรีดร้องของโจรสลัดและนาวิกโยธินทุกที่ ร่องรอยของเลือดและไฟเต็มทุกมุมสายตาของเขา รอยนำนักเรียนจากโรงเรียนทหารให้เข้าร่วมในสงครามการเสื่อมถอยของนาวิกโยธินได้บรรเทาลงในระดับหนึ่ง นักเรียนนายร้อยอ่อนแอหรือไม่ ความจริงแล้วพลังต่อสู้ของพวกเขาไม่ได้อ่อนแอ สิ่งที่พวกเขาได้รับคือการศึกษาทางทหารที่ดีที่สุดและการฝึกทหารในทะเลนี้ แต่ละคนเป็นนักเรียนชั้นสุดท้ายที่มีความสามารถ ที่สำคัญที่สุดคือ ในกลไกการฝึกโรงเรียนทหาร ค่ายและการก่อตัวขององค์กรต่างๆได้เบ่งบานอย่างเต็มที่ในเวลานี้ สาเหตุที่ดูอ่อนแอ เพียงเพราะพวกเขาไม่เคยประสบกับสงคราม ไม่เคยเห็นภาพที่น่าสลดใจเช่นนี้มาก่อน แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป เพราะรูปลักษณ์ของเด็กชายคนนั้น ความกล้าหาญและความหวังจุดประกายในใจพวกเขา จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อันแข็งแกร่งก็ปรากฏตัวขึ้นในดวงตาของเขาด้วย และเมื่อพวกเขาเข้าสู่สงครามและค่อยๆปรับให้เข้ากับความโหดร้ายและจังหวะของสงครามครั้งนี้ ความร่วมมือของพวกเขาก็น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ และความแข็งแกร่งและความสามารถของพวกเขาเองก็พัฒนาขึ้นและมีความชำนาญด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ เกณฑ์บล็อก ทันใดนั้นรั้วเหล็กสีดำขนาดใหญ่ก็ถูกยกขึ้นท่ามกลางพวกโจรสลัดและโจรสลัดที่กำลังมาถึงอีกหลายคนก็ถูกขังอยู่ในนั้นโดยสมบูรณ์ ฮีนาประสานมือของเธอเป็นท่าทางดวงตาของเธอเย็นชา ฝากไว้ก่อนเถอะ เสียงเข้มดังขึ้น แล้วร่างสูงก็พุ่งออกมาทันที ร่างของโกสสไปเดอร์ปรากฏตัวต่อหน้าโจรสลัดหลายคนราวกับผี และในสายตาอันน่าสะพรึงกลัวของฝ่ายหลัง ดาบทั้งสองได้ตัดแสงเย็นสองสามดวง ฝนเลือดกำลังสาดกระเซ็น อีกด้านหนึ่ง ควันสีขาวที่พวยพุ่งกระจายเป็นแนวระนาบในสนามรบกักขังโจรสลัดไว้กลางอากาศไว้หลายสิบนาย ร่างของสะโมเกอร์ปรากฏขึ้นในควันสีขาว โดยถือกระบองในมือของเขาและตีหัวของโจรสลัดอย่างดุเดือด โจรสลัดส่งเสียงฮึดฮัดแต่เขาไม่ส่งเสียงอีกต่อไป ตัวตุ่นยังกวัดแกว่งดาบขนาดใหญ่ในมือของเขา ใต้ผ้าคลุมของเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆเก็บเกี่ยวโจรสลัดที่ถูกมัดด้วยควันอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จด้านการศึกษาของสถาบันการทหารได้กลายเป็นความร่วมมือที่เกือบจะสมบูรณ์แบบและดีเยี่ยมในขณะนี้ ทำต่อไป ปกป้องรอย หลังจากจัดการกับโจรสลัดจำนวนมากที่เข้ามาสามโมเกอร์และคนอื่นๆก็โห่ร้องพร้อมกัน ตอนที่ 83 เพียงเพราะฉันเป็นนาวิกโยธิน ช่วงเวลานี้ ในที่สุดน้องใหม่กลุ่มนี้จากโรงเรียนนาวิกโยธินก็ปรับตัวเข้ากับจังหวะของสงครามครั้งนี้บรรสะพรั่งในสนามรบอันวุ่นวายที่เป็นสไตล์อัจฉริยะของพวกเขา ใช่ พรสวรรค์ของพวกเขาอาจไม่ดีเท่าสัตว์ประหลาดทั้ง3อย่างอาคาอินุคิซารุและอาโอคิจิแต่พวกเขายังคงเป็นอัจฉริยะที่ไม่สามารถบรรลุได้ในสายตาของคนธรรมดาจำนวนนับไม่ถ้วน และรอยผู้นำของพวกเขาภายใต้การปกปิดของกลุ่มอัจฉริยะกลุ่มนี้ได้สร้างความได้เปรียบอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน 1 2 3 จุดจุด ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีมากกว่า5กัปตันทีมของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาเสียชีวิตในมือของเขาในสนามรบของสถาบันการทหารแห่งนี้ การจัดกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาค่อนข้างคล้ายกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ยกเว้นว่าจำนวนคนมากกว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาว หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดนั้นย่อมเป็นโจรสลัดตัวใหญ่ในตำนานราชสีห์ทองคำชิกิทอ และภายใต้การบัญชาการ มีโจรสลัดนิวเวิลด์ทั้งหมด 28 คนโดยมีค่าหัวเฉลี่ยมากกว่า 500 ล้านเบรี หลังจากนั้น เป็นกระดูกสันหลังของโจรสลัดเจ้าเวหา กัปตันทีมทั้งหมด 68 คนพร้อมเงินรางวัลกว่า 100 ล้านเบรี และตอนนี้ ในพื้นที่โรงเรียนทหารเล็กๆแห่งนี้กัปตันทีมทั้ง 5 คนหายไปการบาดเจ็บล้มตายแบบนี้แม้แต่กลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถจ่ายได้ กัปตันเจอเร่าที่รับผิดชอบนำกัปตันทั้ง 6 ทีมและโจรสลัดหลายพันคนเข้ายึดพื้นที่โรงเรียนนายร้อย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยไฟหน้าของเขาเป็นสีน้ำเงินและเส้นเลือดบนหน้าผากของเขามีความรุนแรงและเขาก็สุดขีดโกรธถึงขั้นสุดยอด ตามแนวโน้มนี้แม้ว่าคุณจะทำภารกิจยึดสถาบันการทหารของกองบัญชาการทหารสำเร็จคาดว่าคุณจะถูกประหารโดยตรงโดยหัวหน้าราชสีห์ทองคำผู้โกรธเกรี้ยวในอนาคต ผู้ชายนิสัยรุนแรงและเจ้าอารมณ์ไม่สนใจหรอกว่าคุณเป็นกัปตันของเขา เป็นกลุ่มผีน้อยที่ไม่อยากอยู่หรือตายจริงๆ เจอเร่าส่งเสียงคำรามโกรธกล้ามเนื้อของเขาโปนเกือบจะฆ่ารอยแต่ร่างที่โหดเหี้ยมที่ปกคลุมไปด้วยเลือดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาอย่างกระทันหันและสกัดกั้นเขาไว้อย่างกระทันหัน คู่ต่อสู้ของแกคือฉันพลเรือโทจากสำนักงานใหญ่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือดที่น่าสะพรึงกลัวและเขาไม่สามารถบอกได้อีกต่อไปว่านั่นเป็นเลือดของเขาเองหรือเลือดของโจรสลัด บนร่างกายของเขาตำแหน่งของกระดูกซี่โครงถูกทำให้จมลงในส่วนโค้งที่เกินจริงอย่างสมบูรณ์และเลือดที่ไหลรินของเครื่องแบบของนายพลถูกย้อมเป็นสีแดง ส่วนอื่นๆของร่างกายก็มีบาดแผลมากมายเช่นกันและเลือดไหลเวียนต่อไป แต่เขายังคงยืนตัวสั่นถือดาบที่หักอยู่ในมือและจ้องมองไปที่เจอเร่าอย่างแน่วแน่ต่อหน้าเขา เจอเร่าเลิกคิ้วขบขันในดวงตาที่โกรธเกรี้ยวของเขาเท่านั้น แกทำไมแกถึง พลเรือโทหน้าบึ้งดวงตาเบิกกว้างเส้นเลือดที่แขนสั่นอย่างรุนแรงและกดดาบที่หักอย่างแรง เพียงเพราะฉันคือมารีน เจอเร่าตกตะลึงและระเบิดเสียงหัวเราะเยาะทันที ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามาล้อเล่น ถ้าคุณไม่ได้รับบาดเจ็บคุณยังมีคุณสมบัติที่จะพูดเรื่องใหญ่กับฉันไอ แต่ตอนนี้แกที่กำลังจะตายจะหยุดฉันจากการฆ่าผีตัวน้อยทั้งหมดได้อย่างไร เสียงไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์และร่างของเจอเร่าก็หายไปจากที่นั้นในพริบตา เร็วมาก มันเหนือกว่าความเร็วที่มนุษย์จะจินตนาการได้ ผู้ชายคนนี้ยังคงซ่อนความแข็งแกร่งของเขาไว้ รอยและกลุ่มน้องใหม่จากโรงเรียนทหารก็ลืมตาขึ้นทันที เงาปรากฏขึ้นเหนือหัวของพวกเขา มันคือเจอเร่า ทันใดนั้นขวานเหล็กขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ราวกับว่ามันกำลังจะแยกเทือกเขาออกไป ความสิ้นหวังสัมผัสได้ถึงหัวใจของรอยและคนอื่นๆ ความเร็วและพลังแบบนี้ไม่สามารถหยุดได้เลย ฉับ เสียงของเนื้อและเลือดฉีกขาดดังขึ้นต่อหน้าเขา แต่ความเจ็บปวดอันน่าสยดสยองที่คาดไม่ถึงไม่ได้เกิดขึ้น โดยทันที ลูกศิษย์ของพวกเขาหดตัว ฉันเห็นร่างสูงเปื้อนเลือดอยู่ข้างหน้าพวกเขาโดยไม่รู้ว่าเมื่อไร ดาบหักที่มีเสียงกระทบกันกลายเป็นเศษแสงดาวที่กระจัดกระจายอยู่บนท้องฟ้า ทุกคนเห็นเพียงแผ่นหลังสีเลือดที่เอื้อเฟื้อค่อยๆล้มลงต่อหน้าพวกเขา เสื้อคลุมแห่งความยุติธรรมที่เปื้อนเลือดค่อยๆกระจัดกระจายอยู่บนพื้นดูหนักเป็นพิเศษ ท่านรองแม่ทัพ มีเสียงคำรามแห่งความเศร้าโศกจากน้องใหม่ เป็นรองผู้บัญชาการของสำนักงานใหญ่ ในช่วงเวลาสำคัญเขาช่วยพวกเขาปิดกั้นขวาน 555 ช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจ เจอเร่าดึงขวานที่ฉีกกร่างของพลเรือโทด้วยมือเดียว ดึงเลือดจำนวนมากในอากาศออกมาและยิ้มอย่างยิ้มแย้ม คนโง่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องกลุ่มผีน้อย เพียงเพราะคุณเป็นมารีน ปกป้องใครไม่ได้ ตัวเองยังช่วยตัวเองไม่ได้ 555 เขามองไปที่รองผู้บัญชาการนาวิกโยธินซึ่งนอนจมกองเลือดด้วยใบหน้าที่ดูถูกเหยียดหยามและจ้องมองไปที่รอยและคนอื่นๆอย่างดุเดือด อย่ากังวลอีกไม่นานพวกแกก็จะเป็นเหมือนมัน ตอนที่ 84 เฉพาะผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่มีคุณสมบัติ รอยไม่ได้ยินคำพูดของเจอเร่า ไม่ได้ยินอะไรเลย ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉันดูเหมือนจะพร่าเลือนไปชั่วขณะ ในสายตาของเขามีเพียงร่างที่หนักหน่วงของพลเรือโทที่ตกลงมาอย่างช้าๆ นอกจากนี้ยังมีเสื้อคลุมแห่งความยุติธรรมที่ค่อยๆถูกทำลายโดยเปลวเพลิงของสงคราม พวกเขาไม่เคยเห็นฉากที่น่าตกใจเช่นนี้มาก่อน และไม่เคยเห็นบุคคลเช่นนั้นด้วยตาของพวกเขาเอง รากดอว่ามีคนในโลกนี้ที่ยอมสละชีวิตเพื่อผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ร่างที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อสู้ต่อหน้าคุณเมื่อไม่นาน วินาทีต่อมากลายเป็นศพร้อนที่ตกลงสู่พื้น ความยุติธรรมคืออะไร บางทีหลายคนอาจมีคำตอบในใจต่างกันไป รวมทั้งรอย น้องใหม่ที่เพิ่งเข้าค่ายทหาร พวกเขารู้สึกแปลกและห่างไกลจากคำง่ายๆสองคำนี้ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับสงครามที่โหดร้ายนี้จริงๆ พวกเขาไม่ต้องการตายที่นี่พวกเขาแค่ต้องการมีชีวิตอยู่ แต่เพราะความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นเองที่ฉากตรงหน้าฉันกลายเป็นเรื่องจริงและร้อนแรงมาก ฉันต้องการที่จะอยู่ พลเรือโทคนนี้จากสำนักงานใหญ่ต้องการไม่ใช่หรือ คงจะมีความฝันและความทะเยอทะยานของตัวเองที่ยังไม่เป็นจริงใช่ไหม เขาจะต้องมีครอบครัวที่รักและเพื่อนฝูงที่ต้องการพบอีกครั้งและกอดพวกเขาอย่างอบอุ่นอีกครั้งใช่ไหม แต่ในเวลาที่อันตรายถึงชีวิตนี้ เพราะเพื่อต้องการปกป้องชีวิตของคนรุ่นใหม่ เขาเลือกโดยไม่ลังเล นี่ใช่ทหารหรือเปล่า นี่หรือคือความยุติธรรม ความคิดนี้ปรากฏขึ้นในพวกเขาแต่ละคนในทันใด และหัวใจของพวกเขาว่างเปล่าราวกับว่าชามกระเบื้องเคลือบอันวิจิตรงดงามถูกทำลาย เมื่อเห็นรอยพวกมันก็แข็งเหมือนรูปปั้นสีหน้าของพวกมันซีดราวกับหวาดกลัวและมึนงง ใบหน้าของเจอเร่าอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างบ้าคลั่งและเขาก็เยาะเย้ย ดูสิ มันเป็นเพราะพวกเจ้ากลุ่มผีน้อยไร้ประโยชน์และอ่อนแอ เราแม่ทัพนายจะถูกเหลาซีผ่าครึ่ง นักเรียนนายร้อย แหล่งกำเนิดของความยุติธรรม ความหวังของมารีน 555 เป็นแค่กลุ่มเด็กไร้เดียงสาที่ด้อยกว่าอืด ความยุติธรรมที่คุณพูดถึงนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากแนวคิดย้อนหลังที่โลกควรจะถูกกำจัดไปนานแล้ว มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่มีสิทธิสรุปทั้งหมดนี้ วันนี้ให้ลาโอซี่ฆ่าสิ่งที่คุณเรียกว่าความหวังในความยุติธรรมทั้งหมดโดยไม่ต้องออกจากที่555 เมื่อพูดจบเจอเร่าก็ยกขวานยักษ์ขึ้นในมือแล้วฟันไปทางรอยและคนอื่นๆ เสียงระเบิดของอากาศระเบิดต่อหน้าเขา แอร์และลมแรงที่พัดบนใบหน้าของเขาทำให้แก้มของผู้คนเจ็บ เผชิญหน้ากับโจรสลัดยักษ์ใหญ่ของนิวเวิลด์ด้วยเงินรางวัลกว่า500ล้านเบรีนักเรียนนายร้อยที่ไม่มีแม้แต่ฮาคิพวกเขาจะตอบสนองอย่างไร ดวงตาของนาวิกโยธินโดยรอบเป็นสีแดงและพยายามจะหยุดพวกเขาแต่โจรสลัดจำนวนมากขึ้นหยุดพวกเขา ทุกอย่างดูเหมือนจะสายเกินไป ชีวิตกำลังจะจบลง เก้งอ ทันใดนั้นเสียงเหล็กปะทะกันที่ชัดเจนและหาที่เปรียบมิได้ก็ระเบิดขึ้นและประกายไฟที่แพรวๆก็สว่างขึ้นทำให้สถาบันการทหารทั้งหมดต้องตะลึง เจอเร่าก็ตกตะลึงเช่นกัน แขนข้างหนึ่ง มือหนาและแข็งแรงด้วยสีดำสดใสดุจเหล็ก บีบขวานใหญ่ของเขาที่พันอยู่รอบด้วยฮาคิแน่น เจอเร่าเงยศีรษะขึ้นโดยไม่รู้ตัวรูม่านตาหดตัวแน่นจนกลายเป็นเข็มบางๆและความตื่นตระหนกเกินจินตนาการก็ปะทุขึ้นในหัวใจ เสื้อคลุมสีขาวขนาดใหญ่ ร่างกายแข็งแรงเหมือนภูเขา ผมสั้นสีม่วงปลิวไสวตามสายลม ผู้ชายคนนี้แบล็กอาร์มเซเฟอร์ เจอเร่ากรีดร้องออกมาอย่างหวาดกลัว อาจารย์เซเฟอร์ นั่นอาจารย์เซเฟอร์ เขามาแล้ว อัญประกาศคู่จุดๆอัญประกาศคู่ นาวิกโยธินส่งเสียงเชียร์ด้วยความปีติยินดีและขวัญกำลังใจที่ตกลงไปที่ด้านล่างก็พุ่งสูงขึ้นทันที ขอโทษทีฉันเจอผู้ชายสองคนที่ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือตายยังไงและเข้ามาขวางทาง ฉันเสียเวลาไปมากเพื่อชายชรา เสียงของเซเฟอร์เผยให้เห็นถึงเสียงแหบและความต่ำที่ถูกระงับไว้ถึงขีดสุด และอีกมือหนึ่งก็ค่อยๆปล่อยและศพทั้งสองก็ล้มลงกับพื้น เมื่อมองไปที่ศพทั้งสองเจอราตันรู้สึกว่าหนังศีรษะของเธอชาและหวาดกลัว นั่นก็เหมือนกับเขากัปตันระดับทีมในกองทหารโจรสลัดเจ้าเวหาล้วนเป็นโจรสลัดรายใหญ่ที่เสนอค่าหัวมากกว่า500ล้านเบรี แต่ตอนนี้สองคนนี้ที่มีพละกำลังพอๆกันกลับกลายเป็นซากศพที่ปวกเปียก กระดูกทั่วร่างของพวกมันแตกเป็นเสี่ยงๆทั้งเป็น เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แบล็กอาร์มเซเฟอร์ไม่เรียกว่าไม่ฆ่า หัวหน้าหน่วยที่7ของโจรสลัดบิน เจอเร่าขวานใหญ่คุณผู้ถูกมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินทั้งหมดนี้ จากนั้นชายชราก็บอกคุณสิ่งที่ทำให้มารีนเป็นที่รู้จักในนามความยุติธรรม เสียงของเซเฟอร์ดังขึ้นและขวานยักษ์ที่โอบฮาคิก็ถูกมือใหญ่ทุบทับ ตอนที่85 วันนี้ฉันอยากฆ่า เสียงที่คมชัดแตกเป็นเสียงราวกับกระจกส่องแสงราวกับดวงดาวในเปลวเพลิงแห่งสงครามและเปลวเพลิง ในเวลาเดียวกันมันยังทำให้ใบหน้าของเชราวซีดเซียวเนื่องจากความตื่นตระหนกมากเกินไป เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าใบหน้าที่ยิ้มอย่างไร้ยางอายเมื่อ5วินาทีที่แล้วจะแสดงท่าทางที่น่าเกลียดและทนไม่ได้ในขณะนี้ ในเวลานี้ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ร่างผมสีม่วงด้วยความงุนงง ด้วยอารมณ์ที่น่าตกใจหลั่งไหลออกมาจากหัวใจของพวกเขา นี่คือเซเฟอร์ แบล็กอาร์มเซเฟอร์ ฮีโร่นาวิกโยธินที่เคยไล่ล่าอัจฉริยะสองคนเช่นกาบและเซนโกคุในยุคโรเจอร์ ความยุติธรรมที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณโจรสลัดขยะที่รู้แค่เรื่องการปล้นและการทำลายเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ ชายชรายังคงบอกคุณในแบบที่คุณเข้าใจ เซเฟอร์เงยหน้าขึ้นทันที เจอเร่าตกตะลึงในทันทีความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วรูม่านตาที่ตีบตัน แววตาคู่นั้นช่างน่ากลัวเหลือเกิน แววตาที่เย่อหยิ่งเช่นนี้เขาเคยเห็นแต่กัปตันของเขาราชสีห์ทองคำผู้ยิ่งใหญ่ในตำนาน ย้อนกลับไปในตอนนั้นฉันบุกเข้าไปในนิวเวิลด์และพยายามท้าทายโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่อย่างเย่อหยิ่งเช่นราชสีห์ทองคำหนวดขาวและโรเจอร์ ในขณะที่เขาสบตากับราชสีห์ทองคำเขาก็สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปในทันที ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคนหลัง และตอนนี้ เขาเห็นรูปลักษณ์นี้อีกครั้ง ช่วยไม่ได้แต่ ร่างกายของเขาสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัว บูม ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้เขารู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้จากลำคอของเขา มือหยาบขนาดใหญ่ที่โอบฮากิเกราะผู้ทรงพลังได้จับคอของเขาไว้เหมือนคีมคีบเหล็ก เหตุผลที่เราเรียกมารีนะว่า แง่บวก ใช่ จากมุมมองของโจรสลัดของคุณมันไม่ใช่ว่าเราปกป้องความสงบสุขของโลกนี้จริง ๆ เป็นเพราะความแข็งแกร่งของนาวิกโยธินของเรา เราจึงสามารถระบุได้ว่าใครสามารถเป็นตัวแทนของความยุติธรรมในทะเลนี้ได้ ชายชราอธิบายเรื่องนี้เข้าใจไหม เสียงของเซเฟอร์ฟังดูเบาและแหบแห้งและใครก็ตามที่มองเห็นความโกรธอันไร้ขอบเขตในใจของเขา มันเงียบ เมื่อเสียงของเซเฟอร์ลดลงไม่มีใครกล้าขยับ เหล่าโจรสลัดที่แต่เดิมหยิ่งทะนงและโหดเหี้ยมต่างตกตะลึงในทันที พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหลบหนี นี่คือโมเมนตัมของแบล็กอาร์มเซเฟอร์ นาวิกโยธินทั้งหมดรวมทั้งน้องใหม่จากสถาบันการทหาร มองย้อนกลับไปที่ด้านหลังด้วยคำว่าความยุติธรรมที่บินอยู่ข้างหลังพวกเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม และหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น นี่คือครูของพวกเขา นี่คือพลังการต่อสู้สูงสุดของกองบัญชาการนาวิกโยธิน เจอเร่าพยักหน้าอย่างแข็งทื่อ ขณะที่มือของเซเฟอร์ค่อยๆกระชับใบหน้าของเขายังคงเปลี่ยนจากสีซีดเป็นสีแดง และในที่สุดก็แสดงสีม่วงน้ำเงินอย่างน่ากลัว ดีมาก เซเฟอร์เย้ยหยันอย่างเย็นชา คุณไม่สามารถฆ่าฉัน เสียงของเจอเร่าออกมาจากลำคอของเขาอย่างยากลำบาก ทุกคำดูเหมือนจะกลืนกินพลังชีวิตของเขา ดวงตาของเขาซึ่งเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างบ้าคลั่ง มืดมนแล้วด้วยความสิ้นหวังและขอความเมตตาที่จารึกไว้ทั่วดวงตา คุณอ้างว่าไม่ฆ่า ได้โปรด ปล่อยฉันไป เซเฟอร์มองเขาอย่างเงียบๆ มองดูหน้าตาเศร้าเพราะอ้อนวอนขอความเมตตา จู่ๆก็หัวเราะ ปล่อยแกไป ถ้าชายชราปล่อยแกไปใครจะรับผิดชอบศัตรูของนาวิกโยธินที่เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้ ชายชราอ้างว่าไม่ฆ่า แต่สิ่งนี้ไม่ง่ายเหมือนสงครามอีกต่อไป เขาลืมตาขึ้นและมองแต่ดวงตาของเขาค่อยๆกลายเป็นสีแดง นักเรียนของเขาทั้งหมดเสียชีวิตบนแผ่นดินนี้ สิ้นชีวิตในที่แห่งนี้ซึ่งเรียกว่าแหล่งกำเนิดแห่งความยุติธรรม ตั้งแต่ใต้ฝ่าเท้าไปจนถึงหางตามีซากศพของนาวิกโยธินที่น่าสยดสยอง นี่ไม่ยุติธรรมอีกต่อไป เกิดเสียงกรีดสั่นสะเทือนพื้นพิภพ นั่นคือทิศทางท่าเรือด้านหน้าของกองบัญชาการนาวิกโยธินมารีนฟอร์ด สงครามที่โหดร้ายและน่าสลดใจที่สุดกำลังถูกจุดขึ้นที่นั่น กองบัญชาการนาวิกโยธินชั้นยอดซึ่งเป็นกองกำลังหลักของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาได้ทำลายความขัดแย้งที่หน้าผากอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่วินาทีที่เจ้ากล้าบุกเข้ามาในสำนักงานใหญ่เจ้าจะต้องพินาศ เซเฟอร์พูดเสียงแหบ อย่างน้อย เขาเหลือบมองเจอเร่าอีกครั้งอย่างเย็นชา วันนี้ท่านผู้เฒ่าจะละเมิดศีล ขอให้สนุก มือใหญ่ของเขาถูกบังคับอย่างอุกอาจ ไม่ เจอเร่ากรีดร้องด้วยความเหนื่อยล้า แต่มันยังคงดำเนินต่อไปแต่หยุดกระทันหันในทันที คอหักเหมือนท่อประปา หัวมนุษย์ที่เปื้อนเลือดพุ่งตรงไปภายใต้ผลกระทบของพลาสมาที่ระเบิด เลือดกระเซ็นไปเต็มท้องฟ้า จบ